มาเอาเรื่องเล่าเลยคือเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าคาถาที่คุณยายสอน เรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ40ปีก่อนมันเป็นเรื่องตั้งแต่ผู้เล่าอ่ะยังเป็นเด็กครอบครัวเขาอ่ะคุณพ่อคุณแม่หย่ากันแล้วกลายเป็นว่าคุณแม่พาตัวของผู้เล่าอ่ะกลับไปอยู่บ้านเกิดซึ่งบ้านเกิดเขาอ่ะมันเป็นหมู่บ้านกลางหุบเขาชนบทแล้วมีคนอาศัยอยู่ไม่กี่คนเป็นหมู่บ้านเล็กๆอ่ะมันทำให้ทุกคนทั้งหมู่บ้านอ่ะรู้จักหน้าค่าตากันดีและในหมู่บ้านเขาอ่ะก็มีเด็กอายุที่ไล่เลี่ยกับเขาอยู่แค่3คนไม่รวมเขานะ3คนโดยจะแบ่งเป็นผู้ชายอ่ะ2คนและผู้หญิงอ่ะ1คนซึ่งเด็กผู้หญิงอ่ะจะชื่อว่าคีจังซึ่งแน่นอนว่าเขาเป็นผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหมเขาอ่ะคีจังอ่ะก็เลยสนิทกันด้วยเวลาอันรวดเร็วเขาอ่ะคีจังอ่ะจะชอบออกไปเล่นกันที่ลำธารตามท้องนาอะไรเงี้ยด้วยกันเสมอเลยในขณะที่เด็กผู้ชาย2คนอ่ะมันจะเป็นเด็กแบบซนๆดื้อๆอ่ะมันจะชอบแกล้งคนอื่นเว้ยมันทำให้ตัวเขาอะคีจังจึงไม่ค่อยอยากเข้าไปยุ่งกับไอ้แก๊งนี้สักเท่าไหร่มันก็เลยกลายเป็นเขาอะคีจังอะสนิทกันอยู่2คนวันหนึ่งคีจังอะได้ชวนตัวเขาอะตัวคนเล่าอะนะขึ้นไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าบนภูเขาซึ่งตัวเขาอะไม่ค่อยที่จะเต็มใจไปนักเพราะว่าคุณยายอะจะชอบเล่าเรื่องความน่ากลัวของภูเขาเนี่ยให้เขาฟังบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหมีงูเทนกุหรือพวกโยไกต่างๆลามไปถึงพวกอุบัติเหตุว่าถ้าขึ้นเขาไปเนี่ยอาจจะพลัดตกน้ำตกหรือเหวก็ได้นะอะไรเงี้ยมันทำให้ตัวเขาไม่ค่อยจะอยากไปสักเท่าไหร่แต่ว่าด้วยความที่คีจังเกิดและโตที่นี่มันทำให้คีจังไม่มีทีท่าแบบว่าหวาดกลัวอะไรเลยเว้ยก็เลยอยากจะไปอ่ะก็คือบอกว่าเออไปเหอะไปด้วยกันอะไรเงี้ยซึ่งสุดท้ายอ่ะตัวเขาก็เลือกจะตามคีจังไปแบบเขาเรียกอะไรเลือกไม่ได้อ่ะแต่พอได้ไปจริงๆก็กลายเป็นว่าโอ้โหโคตรสนุกเลยเที่ยวเล่นบนเขาคีจังก็เล่าเรื่องภูเขาให้ฟังมากมายไม่ว่าจะวิธีเก็บเห็ดจับกบหลายๆอย่างทำให้ดูก็เริ่มสนุกจนลืมเวลาไปเลยซึ่งระหว่างทางที่เขาสวนกับชาวบ้านตรงปากทางขึ้นเขาอ่ะมันจะเจอถ้ำเล็กๆถ้ำหนึ่งข้างโขดหินใหญ่คีจังก็ไปยืนพนมมือตรงนั้นนะแล้วก็พึมพำพึมพำอะไรไม่รู้ ซึ่งตัวเขาอ่ะก็ไม่ได้สงสัยอะไรก็ทำตามเพราะว่าก็เชื่อคนท้องถิ่นแล้วพอมาถึงบริเวณที่เก็บสตรอเบอรี่ป่าโอ้โหยิ่งตื่นเต้นเลยคือสตรอเบอรี่มันแบบละลานตาก็สนุกกับการเก็บอย่างเพลิดเพลิน เก็บไปเก็บมา คีจังก็เหมือนเกิดอุบัติเหตุก็คือร่วงตกลงมาจากทางลาดชันทำให้คีจังได้แผลที่หัวเข่ากับที่แขนแล้วพอตัวเขาด้วยความเป็นเด็กเห็นว่าเพื่อนเลือดออกก็ตกใจประกอบกับตัวเองฝืนคำสั่งคุณยายมาขึ้นเขาอยู่แล้วก็เลยยิ่งร้องไห้อยากกลับบ้านอยากกลับบ้านอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วตัวคีจังอยากจะพาตัวของผู้เล่าเข้าไปในป่าลึกกว่านี้อีกแต่ด้วยความที่ผู้เล่าเขาร้องไห้อย่างเดียวคีจังก็เลยต้องจำยอมพาผู้เล่าลงจากภูเขาไปซึ่งพอคืนนั้นตอนระหว่างกำลังอาบน้ำกับคุณยายคือตัวผู้เล่าเขามีนิสัยหนึ่งก็คือจะชอบเผลอเล่าให้คุณยายฟังว่าวันเนี้ยไปทำอะไรมา ก็เลยเผลอพลั้งปากเล่าเรื่องที่ขึ้นไปเที่ยวบนภูเขามาตอนแรกคิดว่าเอาแล้วกูโดนแน่ๆแต่กลายเป็นว่าคุณยายกลับยิ้มให้แล้วก็บอกว่าอ๋อเพื่อนเป็นแผลหรอเดี๋ยวจะสอนคาถาที่ช่วยให้แผลหายเร็วๆให้ จะได้เอาไปใช้กับคีจังซึ่งตัวคาถาเขาไม่ได้ระบุมานะว่าเป็นยังไงเพราะมันเป็นภาษาท้องถิ่นซึ่งจะฟังดูแปลกหูหน่อยๆแต่ถ้าแปลออกมามันจะได้ความประมาณว่าขอให้สิ่งชั่วร้ายจงหายไปกระเด็นกลับไปยังที่ของเจ้าซึ่งคุณยายบอกว่าคาถาเนี้ยต้องท่องออกมาจากหัวใจพร้อมกับเกร็งลมปราณบริเวณใต้สะดืออย่างไรก็ตามยายบอกว่าคาถาเนี้ยเป็นคาถาลับนะห้ามใช้พร่ำเพรื่อเด็ดขาดซึ่งตัวเขาด้วยความที่อยากรักษาเพื่อนเนาะก็ซ้อมท่องซ้อมท่องซ้อมท่องจนจำได้ขึ้นใจกะว่าเช้ามาเนี่ยจะรีบไปใช้กับคีจังทันทีพอเช้ามาก็วิ่งไปหาคีจังพอเจอคีจังปุ๊บก็ยกมือขึ้นมาแล้วก็อังวนอย่างเงี้ยเป็นวงกลมตรงบาดแผลคีจัง แล้วก็จ้องหน้าพร้อมกับท่องคาถาและในใจก็ตั้งมั่นเลยว่าอยากให้เพื่อนหายดีระหว่างนั้นอะคีจังอะก็เห็นว่าตัวผู้เล่าเขาทำหน้าจริงจังมาก คีจังก็เลยเผลอแบบทำหน้าเครียดไปด้วยอะ
อืม
แล้วพอท่องคาถาเสร็จปุ๊บคีจังก็หัวเราะแล้วก็แบบขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เลยชวนกันขึ้นเขาอีกหลายๆครั้งเลยแต่ตัวเขาอะเข็ดละเหมือนประมาณว่ามีประสบการณ์ที่ขึ้นเขาแล้วเพื่อนได้แผลก็เลยไม่อยากจะขึ้นละก็เลยไม่เคยที่จะตบปากรับคำเลยว่าจะยอมขึ้นเขาไปด้วยอีกวันเวลาก็ผ่านไปจนถึงวันที่ตัวเขาอะต้องย้ายตามคุณแม่เข้าเมืองเป็นวันที่ตัวเขาต้องจากหมู่บ้านนี้ตัวเขาอะร้องไห้โฮหนักมากเพราะว่าเขาสนิทกับคีจังมากๆเลยแล้วก็เคยสัญญากันว่าพอโตขึ้นอะจะขึ้นไปเก็บสตรอเบอรี่ในป่าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งระหว่างที่รถออกมาจากหมู่บ้านตัวเขาอะก็มองไปนอกหน้าต่างใช่ปะและเห็นคีจังอะที่กำลังยืนนิ่งๆแบบยืนแบบเหมือนยืนซึมๆอะตัวเขาก็เลยพยายามแบบโบกไม้โบกมือให้แบบบ๊ายบายนะคีจังอะไรเงี้ย แต่ตัวคีจังกลับยืนนิ่งๆไม่โบกมือตอบกลับคือตัวเขาก็คิดว่าตัวคีจังอ่ะคงจะมองไม่เห็นเขาเพราะว่ารถมันวิ่งเร็วอะไรเงี้ยหลังจากที่เขาย้ายเข้ามาในเมืองได้อ่ะตัวเขาเองก็ค่อนข้างจะยุ่งกับชีวิตที่ต้องเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าจะแม่แต่งงานคุณตาล้มป่วยกระทันหันจนถึงขั้นเสียชีวิตแล้วคุณแม่ก็ดันตั้งท้องจนคลอดน้องมาอีกแล้วคุณยายที่บ้านเกิดเขาอะก็ดันมาล้มป่วยเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่งอีกการย้ายบ้านใหม่ครั้งนี้มันเกิดอะไรต่างๆขึ้นมากมายจนทำให้ตัวเขาอะไม่ได้มีโอกาสกลับไปที่หมู่บ้านนั้นอีกเลยกระทั่งวันเวลาผ่านไปจนตัวเขาเข้ามหาวิทยาลัยเขาได้ย้ายออกมาอยู่คนเดียวละอยู่หออยู่อะไรเงี้ยตอนนั้นเองอะคือตัวเขาอะนึกชอบเกี่ยวกับพวกชนเผ่าชนพื้นเมืองก็เลยได้ลงเรียนวิชาคติชนวิทยาซึ่งจะเรียนเกี่ยวกับชนพื้นเมืองเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ยและตัวเขาเองก็ เป็น <clears throat> นักเรียนที่ดีประมาณหนึ่งก็เลยจะสนิทกับอาจารย์ประจำวิชาตัวเขาก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับคาถาที่คุณยายสอนให้ตอนเด็กให้อาจารย์ฟังก็ท่องให้อาจารย์ฟังเลยซึ่งตัวอาจารย์ฟังก็อย่างสนอกสนใจเลยถึงกับจดคาถานั้นบอกว่าเดี๋ยวขอเอาคาถาเนี้ยไปตรวจสอบหน่อยผ่านไปหลายสัปดาห์ตัวอาจารย์ก็เรียกให้ตัวผู้เล่าได้เข้าไปหาพร้อมกับบอกว่าคาถาเนี้ย มีรูปแบบของถ้อยคำซึ่งค่อนข้างจะน่าพิศวงโดยผสมทั้งภาษาถิ่นของท้องที่นั้นและภาษาถิ่น ของชาวบ้านปะปนกันอยู่ซึ่งพอตัวอาจารย์ได้ถอดความออกมา มันถอดความได้ว่าข้ารู้ตัวตนที่แท้จริงของเจ้าจงอย่าคิดมากล้ำกลายจงอย่าคิดมาสิงสู่จงกลับไปยังที่ของเจ้าถ้าเข้ามาใกล้ข้าจะสาปให้เจ้ามอดม้วยด้วยชีวิตของวงตระกูลซึ่งพอตัวเขาไดีนอย่างเงี้ยเขาช็อกเลยเว้ยว่าอ้าว มันไม่ใช่คาถารักษาแผลหรอมันเป็นคำที่ดูรุนแรงมากเลยนะมียันคำพูดสาปแช่งซึ่งตัวเขาอะตั้งแต่ได้รับสอนมาจากคุณยายอะเขาเอาคาถาเนี้ยไปใช้กับคนเยอะมากแถมยังสอนให้น้องชายอะใช้ตอนที่น้องชายเป็นแผลด้วยซ้ำยิ่งคิดเขายิ่งสับสนเว้ยก็เลยถามอาจารย์ว่าอันเนี้ยมันคือคำสาปแช่งหรอแต่อาจารย์บอกว่าคำสาปแช่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าพูดกันได้ง่ายๆไม่ใช่ว่าแค่พูดตามคำที่ท่องได้ถูกแล้วมันจะเป็นการสาปแช่งการสาปแช่งอ่ะมันต้องใช้การตั้งจิตอย่างแรงกล้าขณะสาปแช่งอ่ะมันถึงจะเกิดผลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ตัวเขาอะที่ได้ฟังอาจารย์พูดแบบนั้นนะก็ไม่ได้สบายใจขึ้นนะมีแต่คำถามว่าทำไมคุณยายถึงสอนให้เขาท่องคาถาแบบเนี้ยใส่เพื่อนเขา
อืม
เพราะจำได้ไหมว่าจุดเริ่มต้นของคาถาเนี้ยคือเพื่อนเขาเป็นแผล
อืม
คือเขาก็เลยมานั่งย้อนดูว่าเขาเคยใช้คาถากับใครไปบ้างมันก็มีทั้งคุณตาคุณแม่น้องคุณยายกลายเป็นว่าคุณตาที่ดูแข็งแรงดีก็ล้มป่วยจนถึงขั้นเสียชีวิตแม่เองตอนคลอดน้องชายก็อาการไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่หลังจากนั้นเองคุณยายก็ล้มป่วยจนเสียชีวิตไปอีกคนหนึ่ง
เอ้า
มันทำให้เขาเริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือเขาคือสาเหตุเขาเรียกอะไรคาถาที่เขาคิดว่ามันเป็นรักษาอาจจะเป็นสาเหตุให้ทุกคนล้มป่วยก็ได้เพราะว่าเป็นเขาเป็นคนทำเข้าใจปะ
อืม
เขาก็เลยเลือกจะโทรหาแม่ของเขาด้วยความอยากรู้อยากเห็นแบบจนทนไม่ไหวว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี้ยมันคืออะไรกันแน่เขาก็เล่าเรื่องคาถาให้แม่ฟังก่อนซึ่งแม่บอกว่าแม่ไม่รู้เรื่องคาถานี้เลยและบอกด้วยว่าตัวเขาอะตัวแม่นะ ไม่เห็นจะรู้จักคีจังเลย
อ้าว
คือหมู่บ้านนั้นอะนอกจากตัวผู้เล่าแล้วอะไม่มีเด็กผู้หญิงคนอื่นอีกเลยนะ
อ้าว
พอตัวเขาได้ยินเขาก็งงเว้ยแต่เขายังคิดเรื่องคำสาปอยู่เขาก็เลยโทรหาน้องชายเขาก่อนว่าเฮ้ยคาถาเนี้ยห้ามใช้นะคาถาที่เคยสอนไปว่าคาถารักษา
อืม
ซึ่งตัวเขาก็ได้แต่ภาวนาว่าด้วยความที่น้องยังเด็กขอร้องให้ยังรับฟังเขาอยู่หลังจากวางสายน้องสาวน้องเขาไปอ่ะเขาก็นอน แต่นอนเนี่ยก็นอนไม่หลับนั่งครุ่นคิดถึงความจริงที่ว่าเฮ้ยหมู่บ้านนั้นน่ะไม่มีเด็กผู้หญิงที่ชื่อ คีจังจริงๆหรอคือแค่คิดว่าไม่มีมันก็สยองแล้วเข้าใจปะ
อืม
มันทำให้นึกไปถึงเรื่องราวลี้ลับบนภูเขาอะที่คุณยายเคยเล่าให้ฟังว่า มันจะมีปีศาจตัวหนึ่งอะซึ่งเดิมเคยเป็นมนุษย์มาก่อนแล้วได้ตายบนภูเขา มันทำให้เขาได้กลายเป็นโยไคคือเป็นโยไคที่ไม่ดีอ่ะ ซึ่งพอโยไคตัวเนี้ยเหงาอ่ะก็จะลงมาลักพาตัวเด็กในหมู่บ้านขึ้นไปอยู่เป็นเพื่อนไอโยไคตัวเนี้ยคุณยายเล่าให้ฟังว่ามีเหยื่อมีเด็กอ่ะตกเป็นเหยื่อหลายคนเลยจนชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหมดเขาก็เลยนั่งคิดถึงว่าในวันที่เขาขึ้นไปเก็บสตรอเบอรี่ป่ามันมีชาวบ้านคนหนึ่งอ่ะที่สวนกันตรงปากทางขึ้นเขาที่บอกอ่ะนั่งคิดว่าชาวบ้านคนนั้นอ่ะทักเขาว่าอะไรนะจนนึกได้ว่าชาวบ้านอ่ะทักว่าเป็นเด็กเป็นเล็กอ่ะห้ามขึ้นเขาคนเดียวนะ
อืม
ก็เลยนั่งคิดว่าเอ๊ะแล้วเขาเป็นใครกันผู้ใหญ่คนนั้นที่ทักอะทั้งที่หมู่บ้านอะมีคนกันไม่เยอะทำไมเขาถึงไม่เคยเห็นหน้าผู้ชายคนที่ทักมาก่อนและคีจังเป็นใครกันนะเป็นเด็กคนหนึ่งที่เคยตกเป็นเหยื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย นั่งคิดไปคิดมาสุดท้ายแล้วมาคิดได้คำหนึ่งว่าเออว่ะตัวเขาเองอ่ะก็ไม่รู้จักบ้านคีจังด้วยซ้ำแต่คิดไปยังไงมันก็ไม่ได้ข้อสรุปเพราะมันเป็นเรื่องราวที่ผ่านมานานแล้วก็เลยมานั่งคิดถึงเจตนาของคุณยายว่าทำไมคุณยายถึงได้สอนคาถานี้ให้เขาคือถ้ามานั่งคิดว่าความเป็นจริงถ้าคุณยายอ่ะจะสั่งเขาว่าห้ามไปเล่นกับคีจังนะมันก็คงทำได้แต่มันอาจจะดูรุนแรงเกินไปสำหรับเด็กที่ยังเล็ก
อืม
และเขาอ่ะต้องย้ายจากในเมืองมาอยู่ชนบทอยู่ในช่วงปรับตัวคุณยายก็เลยอาจจะเป็นห่วงก็เลยเลือกที่จะสอนคาถาเนี่ยให้เอาไว้ป้องกันตัวแทนที่จะไปบอกให้เลิกคบเลยแต่เขามานั่งคิดว่าคุณยายยอมเดิมพันชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องเขาเลยเหรอเพราะว่าการที่สอนคาถานี้ไปอ่ะเด็กมันใส่ซื่อมันต้องเอามาใช้กับคุณยายคุณตาคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้ว
ใช่กับคนปกติก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่รู้ไงมันคือ
แต่ว่าไอ้นั้นมันอาจจะเป็นปีศาจ
ก็ใช่ไงแต่มันอาจจะเป็นคำสาปแช่งไงเข้าใจปะ
อืม
ซึ่งตัวเขาอะก็นั่งคิดไปเรื่อยๆว่ามันอาจจะเป็นความฟุ้งซ่านของเขาก็ได้คือคุณตาคุณยายอาจจะแค่เสียชีวิตไปตามอายุไข แต่เขาอะรู้สึกจริงๆนะว่าที่ตายายต้องตายอะมันคือค่าเขาเรียกค่าตอบแทนของการใช้คาถาเนี่ย
อืม
มันมีความทรงจำหนึ่งที่เขามั่นใจว่าคุณยายรู้เรื่องนี้เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่เขาไปเยี่ยมคุณตาที่โรงพยาบาลหลังจากเขาไล่คาถาเนี้ยใส่คุณตาเสร็จใช่ไหมเขาก็กะจะไปใช้คาถาเนี้ยกับผู้ป่วยเตียงข้างๆที่กำลังบาดเจ็บอยู่แต่คุณยายกลับยิ้มและกุมมือไว้แล้วบอกว่าอย่าเลยลูก
อืม
จบ
อย่าเลยลูกให้ชิบหายแค่ครอบครัวเราก็พอลูก
ประมาณนั้นอะคิดว่าคุณยายน่าจะคิดอย่างนั้นเหมือนกัน
แต่ว่าคือแม่มันก็ไม่ได้ตายนี่
ก็ไม่ได้ตายแต่ก็แย่ไงคือคำสาปแช่งมันไม่ได้แปลว่าต้องตายไงเข้าใจไหมเหมือนคุณยายคุณตาร่างกายอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วมันก็อาจจะทรุดลงจากคำสาปแช่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่น้องมันก็ไม่เป็นไรนี่
ก็ไม่ได้เป็นไรก็ถือบอกว่ามันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้
ไม่หรอกคุณตาคุณยายก็ตามอายุอ่ะแต่ว่า
ตามอายุขัยแหละ
แต่คนน่ะหนูว่าใช้ไม่ได้ผลหรอกแต่คือไอ้อันนั้นน่ะยายมันรู้ไง
อืม
ว่าเป็นปีศาจอะไรเงี้ย
คิดเหมือนกันอาจจะเป็นแค่คำสาปแช่งพวกผีวิญญาณร้ายอะไรเงี้ย